ขายแบบไหนบอกกาต้องการแบบไหนบอกกาเลยจ้ะ
ค่ะก็จะขายตอนเนี้ยค่ะดูตอนที่อยู่ในโอ่งแล้วพวกเนี้ย
มีไก่สองตัวมาดูในโอ่งก็สวยๆเลย
ค่ะแต่ละโอ่งนี่กี่กิโลคะเนี่ย
แต่ละโอ่งมีกี่โลเหรอ โอ่งนึงได้ประจุได้ย่างได้รอบ 13
13 ปี
แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็เมื่อก่อนผมขายริมฟุตบาทเนาะ ขายตั้งแต่กาดวรุณท้ายสนามบิน ประมาณเมื่อปี
ก็ย้ายมาที่ตลาด
ว่า มาก็ ครับตอนนี้กลับไปเดียวครับ ทำเยอะไหม ก็ อย่างเราก็อยากจะหาร้านไว้ให้ลูกค้านั่งทาน มันจะได้เพิ่มความกรอบความฟินของมันเนาะว่ามันอร่อย
ลูกค้าของเราเลย
ก็เราก็คัดสรรไปคัดสรรหมู ให้มีความสุข แล้วก็ไม่มันมากก็จะได้ความ กรอบของมันแล้วก็เนื้อก็จะนุ่ม
คือเราอยากอร่อยมากเราก็ต้องเก็บ ไม่เท่ากับว่าอันที่เราใส่ไปนั้นมันโต แล้วเดี๋ยวการจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะคือหมูดำเนี่ยค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโอ่งที่เรามาใช้เป็นโต๊ะ ในการกินด้วยเราถึงกิน เรื่องรสชาติของเราแล้วก็คือแบบเอกลักษณ์ของเราคือเอกลักษณ์คือ
เอา2 ขีด
2 ขีดครับ
วันในเนื้อน่ะ
เฮียวันนี้มันปรับราคาหน่อยนะ2 ขีดเมื่อเฮียจะเอาแค่100 เดียวครับความเป็นมาก็คือเมื่อก่อนเหน่งก็ขายไก่ทอดอยู่ตรง ตลาดบ้านลุนทุกวันนี้ เมื่อ4 ปีที่แล้วผมได้ย้ายมาอยู่ที่ตลาดเมืองใหม่เนาะ จนขายแล้วก็มีเสียงตอบรับจากลูกค้า แล้วก็ผมเห็นที่ตรงนี้มันว่างผมก็เลยลองมาถามเขาดูโอเคผมก็เลยมาเปิดร้านที่ได้ประมาณ3 เดือนกว่านะครับก็ถือว่าดีมากครับ ลูกค้าตาม หนึ่งคืออันดับหนึ่งเลยนะครับคือเราย่างเตาถ่าน เราไม่มีน้ำส้มสายชูไม่มีการต้มไม่มีการอะไรแล้วก็หนังก็จะกรอบเนื้อนุ่มฉ่ำในครับผม หนึ่งเราไม่ต้องใช้น้ำมัน อันดับแรกเลยนะครับคือ แล้วก็ความหอมของหมูด้วยอ่ะ แล้วรู้สึกว่ามันจะนุ่มกว่าด้วยนะกับการทอดนะก็2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงครับผมกว่าจะได้เป็นหมูกรอบทุกวันนี้นะครับกว่าจะได้เป็นชิ้นหมูกรอบแบบนี้เลยเนี่ย
แม่ตัวไหนคะ
กว่าจะกรอบถึงขนาดนี้นะครับ ใช้เวลาถึง2 ถึง 3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้
ยังมีเมนูอื่นๆจากหมูอบด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีไก่อบโอ่งด้วยนะครับ
แล้วก็เอาหมูอบเนี่ยมาทำเป็นผัดกะเพราผัดอะไร
ใช่ครับลูกค้าอยากทานอะไรก็ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ
ถ้าใครมาเชียงใหม่นี่ต้องมา
ครับมาเชียงใหม่ห้ามพลาดครับ อะไรนะฮะ แล้วแต่ คือไม่อยาก ได้แล้ว เฮียเท่าไหร่ครับ นี่เลยนะครับให้ดูให้เห็นว่าเขาทำความสะอาด ละเอียดนะครับ
มีข้าวสองจานด้วยใช่ไหม ข้าวราดนะ สองจานใช่ไหม
จ้ะแล้วก็ข้าวเหนียวสี่กระติก
โอเค
270 304หางไก่ขีดหนึ่ง308นะเดี๋ยวนะ ขอข้าวเหนียวด้วยครึ่งโลจ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์นะ
อันนี้ของบ้านของ